ติดใคร
ให้เพิ่นติดให้เพิ่นติดเขา
เอาเขาติดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นติดเขาบ่ เพิ่น มีคนบอกว่า ติดอาโล่งอมแงมเพิ่นติดบ่
ตัวเอง ให้เพิ่นติดเอาซะ
ติดใคร
ให้เพิ่นติดให้เพิ่นติดเขา
เอาเขาติดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นติดเขาบ่ เพิ่น มีคนบอกว่า ติดอาโล่งอมแงมเพิ่นติดบ่
ตัวเอง ให้เพิ่นติดเอาซะ
ติดใคร
ให้เพิ่นติดให้เพิ่นติดเขา
เอาเขาติดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นติดเขาบ่ ติดใคร
ให้เพิ่นติดให้เพิ่นติดเขา
เอาเขาติดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นติดเขาบ่ เพิ่น มีคนบอกว่า ติดอาโล่งอมแงมเพิ่นติดบ่
ตัวเอง ให้เพิ่นติดเอาซะ
ติดใคร
ให้เพิ่นติดให้เพิ่นติดเขา
เอาเขาติดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นติดเขาบ่ เพิ่น มีคนบอกว่า ติดอาโล่งอมแงมเพิ่นติดบ่
ตัวเอง ให้เพิ่นติดเอาซะ
ติดใคร
ให้เพิ่นติดให้เพิ่นติดเขา
เอาเขาติดเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นติดเขาบ่